นักบินอวกาศแก่ช้าลงในอวกาศจริงหรือไม่ สงสัยไหมครับว่านักบินอวกาศกลับมาจากอวกาศแล้วดูเด็กกว่าตอนออกไปหรือเปล่า วันนี้เราจะออกเดินทางไปสำรวจตำนานที่ว่านักบินอวกาศนั้นแก่ช้าลงในอวกาศไหม ทุกอย่างขึ้นอยู่กับแนวคิดที่น่าทึ่งที่เรียกว่าการขยายเวลา หรือ time dilation จำไอน์สไตน์ได้ไหมครับ ตามทฤษฎีสัมพัทธภาพของเขา เวลาจะเดินช้าลงเล็กน้อยสำหรับวัตถุที่เคลื่อนที่เร็วมากๆ หรืออยู่ในแรงโน้มถ่วงที่รุนแรง ตามทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์ การขยายเวลานั้นหมายความว่า เวลาจะเดินช้าลงสำหรับวัตถุที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง หรืออยู่ใกล้กับแรงโน้มถ่วงที่มีความแรงอยู่มากๆ บนสถานีอวกาศนานาชาติหรือ ไอ เอส เอส ซึ่งโคจรรอบโลกด้วยความเร็วประมาณ สองหมื่นแปดพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมง นักบินอวกาศจะประสบการขยายเวลาและผลกระทบนั้นมีอยู่น้อยมาก สำหรับภารกิจ หก เดือนบน ไอ เอส เอส การคำนวณจากทฤษฎีสัมพันธภาพพบว่านักบินอวกาศจะแก่ช้าลงเพียงเล็กน้อยเมื่อเทียบกับผู้คนที่อยู่บนโลก โดยปกติแล้วค่านี้จะอยู่ในช่วงไม่กี่มิลลิวินาทีหรือเสี้ยววินาทีแค่นั้นเอง มันไม่ได้หมายความว่านักบินอวกาศจะกลับมาดูเหมือนวัยรุ่น ซึ่งความแตกต่างทางอายุนั้นเล็กเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเองครับ ดังนั้นตำนานที่ว่านักบินอวกาศอายุยืนยาวนั้นยังไม่เป็นจริงซะทีเดียว การขยายเวลานั้นเป็นเรื่องจริง แต่ผลกระทบนั้นเกิดขึ้นเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่อย่างไรก็ดี มันก็เป็นตัวอย่างที่น่าทึ่งที่แสดงให้เห็นว่าฟิสิกส์นั้นทำงานแตกต่างกันยังไง ในสภาพแวดล้อมที่รุนแรงแตกต่างกัน ทุกคนเห็นคิดเห็นกันยังไงบ้างครับ นักบินอวกาศที่อายุยืนกว่าคนบนโลกนั้นเป็นยังไงบ้าง แสดงความคิดเห็นไว้ด้านล่างนี้ และอย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ บ๊ายบาย